บ้าน ขอบคุณมากๆแม่ดาด้าค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคือ เหตุผลนะสวัสดีปุยนุ่นด้วยค่ะเหตุผลนะคนเราอ่ะมันจะมีอยู่สองแบบ หนึ่งอ่ะเป็นคนที่ทำบุญบ่อยแบบบ่อยมากๆบ่อยแบบโคตรบ่อยเลยนะ บ่อยอ่ะแจกตังแจกถุงยังชีพบริจาคโรงพยาบาลบริจาคนั่นนี่ให้เงินคนอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะแต่หนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยได้โพสต์หนึ่งอ่ะไม่ค่อยได้โพสต์เลย จนมา วันนี้เนาะหนึ่งไปบริจาคชุด PPE นะคะ ก็ไม่ได้กะว่าจะโพสต์อะไรเพราะว่า เป็นอะไรเล่าใหม่ <laughs> สวัสดีพี่บอลค่ะ วุ้นเส้นมาได้เลย วันนี้นะคะก็คือหนึ่งสั่งชุด PPE มา2รอบแล้วรอบแรกก็สั่งไปแล้วแล้วก็นี้เป็นรอบ2ของเพิ่งมาถึง 2,000 พอของมาถึงหนึ่งก็เลยออกมาแจกชุด PPE ที่โรงพยาบาลมหาราชซึ่งโรงพยาบาลมหาตอนนี้โคราชคนติดเชื้อวันหนึ่งก็ประมาณแบบ100 อัพอ่ะ100 อัพอ่ะทีเนี้ย หนึ่งก็เลยออกมาเอาชุด PPE ที่บ้านออกมาแล้วก็มาแจกที่โรงพยาบาลทีนี้ก็ไม่ได้กะว่าจะโพสต์หรอกก็เห็นพนักงานถ่ายโรงพยาบาลเนี่ยเวลาที่เราไปแจกสวัสดีดูโอพอเราเวลาที่เราไปแจกของเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยก็คือพี่แจ่มจันทร์เนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพราะว่าหนึ่งเข้าไปอ่ะหนึ่งก็ต้องประสานทางเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะคะว่าจะเอาของเข้าไปแจกตรงไหนอะไรยังไงนะคะคือไม่ใช่ว่าเอาเข้าไปแล้วก็เข้าไปได้เลยเนาะเพราะว่าคือของหนึ่งของมันเยอะสองก็คือด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะมันก็เสี่ยงต่อตัวเองด้วยทีนี้หนึ่งก็เลยเอาของเข้าไปแจกเอา ชุด PPE เข้าไป500ชุด ก็ถ่ายรูปพี่แจ่มเขาก็จะถ่ายรูปอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วอ่ะ แอดมินหนึ่งอ่ะคือเลขาหนึ่งคืออาร์มอ่ะอาร์มมันก็เลยยืนถ่ายรูปพอมันถ่ายเสร็จมันส่งมาให้หนึ่งหนึ่งก็เลย โพสอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็โพสไปเพราะว่าปกติแล้วเราทำแบบนี้บ่อยมากเพจเก่านี่ก็จะเห็นว่าหนึ่งทำบ่อยมากนะคะแต่หนึ่งไม่ค่อยได้โพสจนนะคะอันนี้หนึ่งไม่ว่านะคะทางข่าวช่อง8เขาเอาไปออกอันนี้หนึ่งก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แบบว่าไม่ได้เอาอะไรไปออกด้านเดียวอ่ะก็คือเอาไปออกสองแบบไม่ได้นำเสนอแต่ข่าวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้หนึ่งก็ขอบคุณนะคะทีเนี้ย หนึ่งก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ปั๊บพอหนึ่งไม่เห็นหรอกค่ะแต่ว่า ลูกค้าน่ะแคปส่งมาให้หนึ่งดูพอหนึ่งเห็นปั๊บหนึ่งก็เลยเข้าไปอ่านพอไปอ่านปั๊บสรุปว่ามีคนอยู่หลายคนอยู่ค่ะคอมเมนต์ด่าประมาณว่าเอาหน้า อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็เลยไปคอมเมนต์ต่อว่า ทำดีเอาหน้าดีกว่าพวกไม่ทำหา อะไรวะดีกว่าพวกอะไรวะ
ลำห่างเลยเลย
ก็ดีกว่าพวกไม่ทำหาอะไรเลยหนึ่งก็เข้าไปต่อมันก็ลบเม้นไป คือ มู่เจ้าเป็นอย่างน้ำข่อยเฮ็ดดีก็ว่าข่อยเฮ็ดบ่ดีก็ว่าจังใดก็ว่าจังใดก็ด่าจังใดก็บ่ถูกใจย้ำคนมันบ่มักแหม คนมันไม่ชอบเพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรก็จะต้องโดนด่าตลอดนะคะ โอ้ยหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก I do not understand what is
มันไม่เข้าใจ
อ๋อฟังหนึ่งไม่เข้าไม่อยากสนใจคำคนเลยค่ะหนูเชื่อแม่ไม่ได้ทำขอบคุณมากค่ะ
มันไม่เข้าใจ
หนึ่งอะไม่ได้หวังว่าอยากได้คำอวยพรไม่ได้อยากได้คำชมนะแต่หนึ่งก็ลงเพื่อให้ลูกเพจหนึ่งมาอนุโมทนาบุญด้วยกันมาสาธุบุญด้วยกันนะเราได้บริจาคชุด PPE นะลูกเพจเราได้บริจาคชุด PPE นะ ได้ช่วย คือได้ช่วยหมอช่วยพยาบาลนะคะที่เขาไปเป็นนักรบชุดขาวนะคะที่เขาไปต่อสู้กับโควิดนะอีโควิดอีบาปอีบาปนะอีแนวบดีอีบ่ยานนรกน่ะอีนกโควิดเนี่ยนะมันบ่ยานนรกอีหลีค่ะมันบ่ยานอีหยังเลยค่ะ ถามหน่อยถ้านั่งรองบประมาณตายไหมคะ พยาบาลหมอน่ะนะเขาสิตายก่อนบ่มีเขาละผู้ใดสิรักษาหมู่เจ้าย่ำติดมานะมันบ่มีผู้รักษา บ่มีผู้รักษาดอกคันบ่ไปให้น่ะนะ เขาเสียนี่เยอะลืมเนี่ยมันเป็นอย่างดอกไปก่อน มีคนแล้วก็มีคนเกลียดสวัสดีน้องม่อนค่ะคนชื่นชมเยอะขอบคุณมากๆค่ะพี่คุณม่อนนะคะช่างเขาแม่ขอรู้จริงๆมีคนรักเนี่ยขอบคุณค่ะ ข่อยนะอัน คือหนึ่งอยากให้มองว่าจะมองก็ได้ว่าหนึ่งทำดีเอาหน้าทำอะไรแบบเนี้ยคือหนึ่งทำเยอะนะคะแต่หนึ่งไม่ค่อยได้โพสต์แต่คือแบบว่าเอาเวลาที่มานั่งพิมพ์ด่านะเอาไปทำเด้อนะคะ เซเว่นก็ไม่เข้าอันนี้จริงอันนี้จริงไม่เคยมีไทำลายใครแบบว่าเป็นโควิดแล้วไปเซเว่นเลย เนาะ เป็นอย่างวะ มันย่านตีเซเว่นอะ กูสิได้ซื้อมาไว้อยู่บ้านให้พนักงานกูมานอนอยู่เซเว่น มันย่านหลายติ คนก็หลายแหม ยามคนขายของบ่ให้ขายเซเว่นเปิดได้แต่พุตะพื้วะ เว้ย ขี้ไล่ครับ วันนี้แจกแมสนะคะแจกแมสเนี่ยก็คือแมสเนี่ยก็ เขาขายแล้วก็เลยไปช่วยเขาซื้อนะคะแล้วก็ไปได้จากอัสดางมาด้วยนะคะ ก็ซอยคนขายอยุดมอมแม่แม่นี่แหละ ซื้อ อย่าไปซื้อเลยในห้างซื้อบ่ได้แล้วในห้างซื้อได้ในห้างนะของดีทำดีแล้วทำต่อไปลูกสวัสดีแม่มดค่ะเนาะแม่คนเบาก็เว้าแม่คนด่าก็ด่าแม่มดเนี่ยรู้จักกับหนึ่งมาตั้งแต่หนึ่งเนี่ยไปซื้อทองร้านแกเนี่ย 0.6 กรัมมาใส่อ่ะหนึ่งซื้อทองร้านแกตั้งแต่ 0.6 กรัมมาใส่อ่ะถามแม่มดได้เลยหนึ่งเป็นแบบไหนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นแหละหนูว่าแม่เป็นคนดีค่ะแต่ว่า ของมันช่วยกันได้ของมันช่วยกันได้มันแบ่งปันกันได้หนูก็ทำพอหนูทำหนูก็โดนด่าหนูไม่ทำก็บอกว่าไม่เห็นทำหาเลยเลยมีเงินเก็บไว้ แดกคนเดียวไม่ทำหาเลยเลยพอกูเอามาโพสต์กูทำแต่กูไม่เคยโพสต์กูทำตลอดแหละแต่กูไม่เคยมานั่งโพสต์พอกูมาโพสต์ก็มาด่าว่ากูเอาหน้า
ค้าข้างทางเส้นสีคิ้ว
มึงมาถามโหลดเซนซีคิวน่ะมันเต้ปากช่องหอดซีคิวน่ะมึงแวะถามโหลดเขาขายของข้างทางน่ะกูเจอเมื่อย่ำใดกูก็แจกเงินเขาย่ำนั่น
เส้นสีคิ้ว
ตะพือตะพือ พักเสมอขอบคุณแม่ค่ะไปไหนคะหนึ่งกำลังกลับบ้านค่ะไปแจกชุด PPE ไปแจกแมสแจกแอลกอฮอล์มานะคะ แจกหยวนยาโมแล้วก็แจกเรื่อยเปื่อยเจอใครก็แจก แล้วก็แจกตังค์ด้วย ก็จะทำไปเรื่อยๆแหละค่ะอยากด่ากระดาโลดมึงสิตายก่อนกูอย่ามึงด่านี่ล่ะ
เหลือใจตาย
เราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้ว เอเวแค่ค่ะน้องน้องจะไม่แคร์แล้วอ้าวเขาจะรู้แล้วว่าใคร ภาษาของหลานๆแน่เลย หมาเห่าอย่าไปแวะฟังหนูว่าเขาไปเห็นแม่เขาไปเห็น คิดถึงเด็กๆของป้าของภาษาและภาษาน่ะไม่มาหาหลานเลยนะภาษาน่ะ หนูก็ อยากจะบอกนะคะคือ หนึ่งเจอแบบเจออะไรเยอะมากเลยแล้วก็เลยแบบว่าเจอบางคนถามว่ามันแบบบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของหนึ่งไหมจะเอาไปแจกทำไมไม่ใช่หน้าที่เหนื่อยไหมเนาะวันนี้นิดหน่อยค่ะสวัสดีคุณไอซ์ด้วยนะคะ มันเหนื่อยมามันไม่ใช่หน้าที่ แล้วคนที่เขามีหน้าที่เมื่อไหร่เขาจะทำคะตายก่อนเหรอตายเบิร์ดประเทศก่อนติ ยอดคนตายเป็นแสนก่อนติเจ้าคอยให้คอยเฮ็ด ตี จำได้จำภาษาได้หนูรู้เลยเนี่ยภาษาแน่นอนภาษาของเด็กๆพี่สาลูกค้าตั้งแต่วุ้ยดึกดำบรรพ์ พี่สานี่ลูกค้ารุ่นเดอะแล้ว เดี๋ยวภาษาไปหาหลานๆนะคะเดี๋ยวโควิดซาภาษามาหาได้เลยค่ะ ก็ยังทำอยู่แหละค่ะ นั่งทาเขาพูดมือใดสิเอนี่ หนูก็งงเหมือนกันนะว่า ทำไมวะทำไมเขาต้องให้คนไปเข้าคิวตรวจแบบ ตรวจโควิดอ่ะต้องไปนอนอยู่ตามข้างทางสวัสดีพี่นิวค่ะสวัสดีคุณแสงดาวสวัสดีคุณทิพย์นิพาค่ะสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ทำดีเพียงเดี๋ยวบางคนจะไม่เห็นก็ช่างหัวมันโควิดตายเห็นคนไม่มีทางรักษาตายทำไม ต้องเขาถึงนั่งดูภาพของแบบคนที่เขาแบบนั่งต่อคิวกันเพื่อไปรอตรวจโควิดอย่างเงี้ยทำไมเขาทำได้วะ ทำดีสุดแล้วค่ะขอบคุณนะคะหนึ่งอ่ะเห็นนะคะหนึ่งเห็นว่า อย่างนะ ข่าวออกนะคะ สมมติว่าไม่ให้ภาษาดูบ้างนะคะได้เลยค่ะภาษา หนึ่งเห็นข่าวออกว่าเขาจะเปิดขายและปิด test นะคะไอ้ที่มันเป็นตัว test ที่ใช้การเจาะเลือดนะคะซึ่งหนึ่งก็เคยได้ลอง test แล้วนะคะหนึ่งก็จะบอกว่าผลก็ค่อนข้างแม่นยำนะพอหนึ่ง เจาะแล้วหนึ่งก็มาตรวจที่โรงพยาบาลก็คือไม่พบเชื้อนะคะแต่คือหนึ่งตรวจโรงพยาบาลเอกชนเนาะแต่คือจะให้คนตรวจโรงพยาบาลเอกชนอ่ะมันไม่สามารถจะตรวจทุกคนได้หนึ่งค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะคะก็ต้องเข้าใจว่าเอกชนก็ต้องแต่ค่าใช้จ่ายของเขาช่างหัวอย่าไปหัวสามันเนาะพี่ไหมเนาะทำไปเถอะจ้ะพี่บ่เห็น คนบ่เห็นพี่เห็นกับพ่อใจแล้วค่ะ ปู่รับรู้อ่ะปู่รับรู้หนูก็ดีใจแล้ว หนูเฮ็ดบุญนี่บารมีปู่เนาะ หนูก็คิดว่าเนี่ยถ้าเขาขายไอตัว test เนี่ยที่มันเป็นแบบชุด test อะชุด test ตรวจโควิดอะ
นั่งอยู่หน้าบ้าน
หนูคิด ฮะ
มีนั่งอยู่หน้าบ้านในพุทธชุดพี่ไม่ได้ตรวจเจาะแม่ง
ข่อยซี่ใส่อันชุด PPE น่ะ ตรวจไวตรวจง่ายคือตรวจฉี่ที่นี่ไทยแลนด์จริงๆค่ะตรวจง่ายตรวจไวคือตรวจฉี่ ไวที่สุด คือตรวจฉี่ แต่คือเนี่ยหนึ่งจะบอกว่า หนึ่งก็คิดว่าหนึ่งก็คุยแฟนหนึ่งก็เลยบอกว่ามันจะใส่ชุด PPE ใส่หน้ากาก N95 ใส่ชุด PPE ใส่แล้วก็เอาซื้อเครื่องมือไอเนี่ยมาติดแล้วก็มานั่งเจาะให้คนในหมู่บ้านเจาะผู้ใดมาตรวจผู้ใดมาตรวจกันแล้วก็เราก็จ่ายเงินตรงนี้เนี่ยจ่ายให้แล้วก็ออกให้นะมาตรวจฟรีอะไรเงี้ยก็มานั่งตรวจให้ก็เลยว่าเขาจะขายเมื่อไหร่เขาบอกเขาขายอาทิตย์หน้าใช่อาทิตย์หน้าเริ่มมีขายที่ร้านขายยา เริ่มมีที่ร้านขายยาค่ะอาทิตย์หน้าหนึ่งก็เลยว่าหนึ่งจะไปซื้อที่ร้านขายยาจะซื้อให้ได้มากที่สุดขอยเสียมาแจกมาทีนี้เขาสินั่งตั้งโต๊ะใส่ชุด PPE แล้วก็นั่งตรวจ
ตรวจแม่งเองเลย
เองเลย มันติดหลายค่ะมันติดแห้งโพดแหม 8,000 กว่าคนนะคะ 8,000 กว่าคนเนาะ วันหนึ่งเกือบหมื่นคนนะมันเยอะมากเลยนะคนตายทุกวันวันละครึ่งร้อย วันละเกือบร้อยวันละครึ่งร้อยทุกวัน มัน ถามว่าตัวหนูห่วงไหมหนูไม่ห่วงหรอกค่ะหนูไปไหนมาไหนหนูก็ save ตัวเองหนูก็ระมัดระวังตัวเองแอลกอฮอล์หนูอะ เต็มรถอันเนี้ยแอลกอฮอล์ข่อยนะ เหลืออย่างเดียวเหลือกระดกแอลกอฮอล์กินอยู่น่ะ เหลืออย่างเดียวอีหลีค่ะเต็มรถมีเบอร์สุย่างค่ะ แมสมีหมดแมสมีทุกรูปแบบ face shield มี สิให้เบิงลังแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้ลังที่สองค่ะใช้แอลกอฮอล์หมดไปลังๆนี่ไหม มีหมดค่ะ เรามีหมด ถามว่า ถามว่าทำไม ขอบคุณค่ะถามว่าทำไม หนึ่งเป็นคนที่จิตตกเพราะว่าหนึ่งมีเด็กๆมีลูกใช่ไหมคะเวลาไปไหนมาไหนหนึ่งก็ จะระมัดระวังตัวแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะมีเดินทางไปต่างจังหวัดหนึ่งก็เลยเอาผลตรวจติดรถไปด้วย หนึ่งไม่กล้าขึ้นเครื่องเพราะขึ้นเครื่องนี่คือแบบอันตรายมากเลยนะคะขอบคุณนะคะหนูก็ยังทำของหนูต่อไปเลยครับอันใดมากกับมากอันไหนบ่มากก็แล้วแต่อยากด่าก็ด่าบ่อยากด่าก็แล้วแต่ รอเลขทูปอยู่นะคะโอเคค่ะ ไลฟ์อีกทีวันไหนยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ยังไม่แน่ใจเลยว่าวันไหน มันคือเลขทูปค่ะ อ๋อ อะไรคือมันคือเลขทูปงง ทำคุณใส่ ใครไม่มีตังบูชาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่อยไอ้นี่นะ มีสายเข้าทุกคน เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ขอ5 นาที